ตอนนี้อยู่ที่บูธ Ford นะครับ นี้เป็น ตัว 4x4 bi-turbo นะครับ 1,269,000 บาทโอ้ ข้างล่างก็เป็นแบบ soft touch นะครับ ที่มือข้างๆ ข้างในค่อนข้างสปอร์ตนะครับ หรูหราดี ตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยก็ multifunction นะครับ เป็นขับ4ล้อนะครับ มีปุ่มเปิดตรงนี้ เกียร์เหมือน Raptor เลย นะครับ โอเค นี่นะครับ ภายในด้านหลังนะครับ มีที่พนักแขนให้ด้วยนะครับ สามารถวางแก้วน้ำได้นะครับ อ๋อ นี่ดีนะ ของ Ford ทำดีนะครับ แล้วคันนี้ผ่านการฆ่าเชื้อทางป่าแล้วด้วย คนขับ ด้านภายในนะครับ ด้านคนขับเข้าไปนั่งนิดนึงนะ หน้าจอค่อนข้างสวยนะครับ พวงมาลัยมันดูกระชับดีเป็นหนังนะครับ ด้านบน Ford ให้มาแบบเป็น soft touch หมดเลยนะครับ ส่วนที่พนักแขนก็เป็น soft touch นะครับ ตัวนี้ไม่มี paddle shift นะครับ แต่ว่าปรับเป็นบวกลบที่ตัวเกียร์ได้เลย เบาะไฟฟ้าทั้งคู่หน้านะครับ เบาะค่อนข้างนั่งสบายอยู่นะครับนี่ แบตอาจจะหมดแล้วนะ ผมไปดูคันอื่นต่อนะครับ ชึบ อันนี้ก็เป็น Ford Everest นะครับ Ford Everest ตัวสีขาวนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ไปไวๆนิดนึง ไปดู Ford Mustang กันนะครับ ราคา 3,699,000 บาทนะ 2.3L EcoBoost กี่แรงม้าเอ่ย ออกตรงไหน มาต่อกันที่บูธ Ford นะครับ อันนี้เป็น Raptor นะครับ แต่งให้ดู เป็นชุดแต่ง Hummer นะครับ โอ้ถ้าผมซื้อ Raptor ผมแต่งอย่างนี้สวยมาก สวยมาก ล้อเป็นยางอะไรครับ ผมดูยางก่อน ยางเป็น 35x12 50 R18 นะครับ สวยมากตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดู Ford Raptor กันนะครับ ขนาดยางนะครับเป็น 285 70 R17 นะครับ มันเหมือนมันโป่งออกมาจากรถปกติทั่วไปนะครับ ข้างหลังก็ มีตะขอเกี่ยวได้นะครับ แล้วก็ข้างหลังสามารถ เก็บของได้แบบนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นออปชันเสริมนะครับ หรือตัว Ford อาจจะให้มาเลยนะครับ เปิดนะครับ ครับ ด้านภายในนะครับ ตัวนี้เราไปทดลองขับกันมาแล้วนะครับ เบาะก็เป็นแบบสปอร์ตนะครับ ไอตัวนี้ความรู้สึกเหมือนAlcantara มากเลย เขียนว่า Raptor นะครับ ปึ๊บ โอ้ นี่ครับพวงมาลัยก็จะมีสีแดงๆเงี้ยดูทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้น ส่วนภายในก็คล้ายๆFord Ranger นะครับ มาดูกัน ตัวนี้เป็น bi-turbo นะครับ 200 กว่าแรงม้า Paddle Shift ตัวนี้ ให้มันเป็นขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่า ไม่ติดที่พวงติดตามพวงมาลัยเลยนะครับ เป็นบวกลบนะครับ ค่อนข้างสวย ขอปิด ภายในข้างหลังก็ค่อนข้าง นะครับ
ใช่ไหมใช่เลย
ตรงพวงมาลัยเขียนคำว่า Raptor ด้วยนะครับ ลงนะครับ แล้วก็บันไดข้างลงข้าง ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ดูหนามากนะครับ ไป ออกทางไหนวะ ไปเราไปดูบูธอื่นกันต่อนะครับ